สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวถัดไปของแบรนด์เดิม Dr. Skin Care นะคะ นั่นก็คือตัวกันแดดนะคะ ซึ่งตัวกันแดดของทางแบรนด์นะคะ จะมีคุณสมบัติพิเศษเลยนะคะ ก็คือเนื้อเป็นเนื้อน้ำแร่นะคะ ซึ่งมีน้ำแร่มากกว่า 20 ชนิดจากออนเซ็นเลยนะคะ ตัวนี้จะทำให้รู้สึกว่าหลังทาไปอะค่ะ เนื้อจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ทาไปแล้วจะมีความชุ่มชื้นเลยทันทีค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันรังสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรังสี UVA UVB หรือรังสีแสงสีฟ้า ซึ่งเราจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ จะช่วยควบคุมได้ดีมากค่ะ อีกอย่างนะคะ เนื้อตัวนี้จะช่วยควบคุมความมันระหว่างวันได้ดี สามารถเติมได้แบบทั่วหน้าได้ทั้งวันเลย feedback สำหรับลูกค้านะคะ หลังใช้ไปตัวนี้จะรู้สึกว่าชอบด้านเนื้อมากๆนะคะ เพราะว่าเนื้อค่ะจะเป็นเนื้อน้ำแร่เนาะอย่างที่บอกไปก็คือแบบมีความซึมง่ายนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ อีกอย่างให้ความชุ่มชื้นได้ด้วย แบรนด์ตัวนี้นะคะเกิดจากการคิดค้นร่วมกันกับทางทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังเช่นกันค่ะ คิดค้นร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่ของทางคลินิกนะคะ เพื่อตอบโจทย์ในกลุ่มเป้าหมายของทางคลินิกค่ะ